สาวกดิสนีย์ประเทศไทยมาทำการบ้านเตรียมตัวก่อนที่ Disney หนึ่งร้อย Village จะมาเปิดกันดีกว่า อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะน่ารักไหม <laughs> ใส่ชุดมาขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องมาพูดถึงดิสนีย์กันอยู่แล้ว เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้ Disney หนึ่งร้อย Village จะมาเปิดต้อนรับกับแฟนๆ ประเทศไทยที่ Asiatique The Riverfront แต่เขาว่ากันว่าถ้าคุณคือ big fan ของดิสนีย์ตัวจริง ต้องเก็บ disneyland ให้ครบทุกแห่งทั่วโลกเลยนะ มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละแห่งเนี่ยเขามีราคาบัตรค่าเข้าเท่าไหร่อะไรยังไงกันบ้าง disneyland เนี่ยมีทั้งหมด หก แห่งทั่วโลก ที่อเมริกามี สอง แห่ง ยุโรป หนึ่ง แห่ง เอเชียอีก สาม แห่ง แต่ว่ามีที่พิเศษก็คือดิสนีย์ซีที่โตเกียวนี่แหละจ้า ที่แรกก็คือดิสนีย์แลนด์แคลิฟอร์เนีย ราคาบัตรค่าเข้าณตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท สำหรับที่นี่นะคะคือดิสนีย์แลนด์แห่งแรกของโลก แบ่งออกเป็น สอง โซนใหญ่ๆ ก็คือดิสนีย์แลนด์พาร์คที่มีตัวละครเด่นๆนะคะ ที่หลายคนรู้จักกันก็คือมิกกี้เมาส์เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งในโซนนี้นะคะจะมีเครื่องเล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งครอบครัวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ส่วนอีกหนึ่งโซนนะคะ ชื่อว่า Adventure Park ซึ่งโซนนี้เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วมันต้อง Adventure เพราะฉะนั้นใครที่ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจเหมาะมากๆกับโซนนี้และโซนนี้นะคะ ดึงดูดหนุ่มๆได้ทั่วโลกเลยนะ เพราะว่ามันมีโซนเฉพาะของ Marvel อยู่ด้วย และอีกหนึ่งที่ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือ Disneyland Florida หรือ Walt Disney World ราคาค่าเข้าณตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็น disneyland ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเป็น Walt Disney World ตามชื่อเลย ใหญ่มาก สำหรับที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นสวนสนุกที่สร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของทั้ง Disney Pixar แล้วก็ Marvel ที่นี่นะใหญ่มากๆ แบ่งออกเป็น สี่ โซน แต่ว่าใน สี่ โซนเนี้ยแบ่งออกเป็นโซนย่อยๆ อีกรวมแล้วทั้งหมดนะคะถึง ยี่สิบเอ็ด โซนด้วยกัน จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือโซน Animal Kingdom ที่เหมือนมีสวนสัตว์ขนาดย่อมๆเนี่ยอยู่ในสวนสนุกอีกหนึ่งที โอ้โห เหมาะสำหรับครอบครัวสุดๆ เลยล่ะค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องอวตารนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็มีการแต่งสวนที่เหมือนกับออกมาจากภาพยนตร์เลย ใครอินว่าอยากจะเป็นตัวสีฟ้าในเรื่องอวตารใช่ไหมคะ ไปที่นี่เนี่ยจำลองตัวเองได้เลย เพราะว่ามันเป็นสวนที่เหมือนอยู่ในเมืองแพนโดล่าเลยแหละ ถัดมาเป็น disneyland แห่งแรกที่สร้างนอกสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือโตเกียวดิสนีย์แลนด์นั่นเอง ราคาค่าเข้าตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย บาท ถือว่าเป็น disneyland ที่คนไทยน่าจะไปเยอะที่สุดแล้วสำหรับที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะ จะมีโซนทั้งหมด เจ็ด โซนด้วยกัน แต่ว่าที่พิเศษมากๆเลยก็คือส่วนต่อขยายค่ะ ที่เขาสร้างออกมาเป็นโตเกียวดิสนีย์ซีที่พูดถึงเทพนิยายแห่งท้องทะเล มีเฉพาะที่โตเกียวเท่านั้นนะ ถัดมานะคะก็คือที่ disneyland paris อยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะ ค่าเข้าของเขานะคะ เริ่มต้นที่ สาม พันสี่ร้อย บาทสำหรับที่ disneyland Paris นะคะเราพูดถึงปารีสอะมันคือเมืองแห่งความโรแมนติกพอเข้าไปใน disneyland จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันฟุ้งฟิ้งมีความรักอบอวลอยู่หลายคนเนี่ยชอบไปขอแต่งงานกันที่นี่แต่เขามีกฎอยู่นะจะไปทำอะไรที่มันแบบไปขอแต่งงานอลังการไปยืนตรงตรงนี้เนี่ยไม่ได้นะเราต้องแบบเอออาจจะแอบแอบอยากจะได้รูปแห่งความรักอะไรก็ไปทำกันไปเพราะว่ามันคือเมืองแห่งความรักจริงๆและที่ disneyland Paris นะคะแบ่งออกเป็นสามโซนใหญ่ๆด้วยกันมีเครื่องเล่นที่บอกว่าถ้าไปแล้วต้องเล่นห้ามพลาดเลยนะคะก็คือรถไฟเหาะสุดเสียวซึ่งมีชื่อว่า Big Thunder Mountain Railroad เป็นรถไฟเหาะที่บอกเลยว่าอลังการและเป็นจุดเด่นของที่นี่ไปแล้วต้องห้ามพลาดถัดมาสำหรับคนเวลาน้อยอยากจะไปเล่นแค่สวนสนุกแบบไปเช้าเย็นกลับได้ไหมได้จ้ะขอแนะนำที่นี่เลยกับฮ่องกง disneyland ค่าเข้าอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทจะบอกว่าที่นี่เนี่ยใกล้ประเทศไทยมากนะอย่างเช่นถ้าคุณมีเวลาแค่วันเดียวอยากจะไปสวนสนุกใช่ไหมจองตั๋วเครื่องบินเลยจ้ะบิน flight เช้าสุดไปถึงนั่งรถไปปุ๊บเล่นแล้วก็บินกลับได้เลยที่ฮ่องกงเขาทำได้นะมีคนทำแล้วก็เคยมารีวิวด้วยถ้าอยากให้เราไปรีวิวลูกค้าเข้าได้จ้ะซึ่งตอนนี้นะคะทางฮ่องกงเนี่ยเขาได้ renovate ปราสาทดิสนีย์ซึ่งใครไปดิสนีย์เนี่ยมันต้องไปเก็บถ่ายรูปกับปราสาทให้ครบทุกที่ใช่ปะที่นี่เขามีความพิเศษมากๆเพราะเขาได้ renovate เอา character ของเจ้าหญิงทั้ง สิบสาม องค์เนี่ยมาอยู่ที่ยอดปราสาทด้วยกันและตอนนี้แอบบอกว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเขากำลังสร้างโซนเอลซ่า Let it go Let it go เป็นที่แรกของโลกนะแต่ว่าตอนนี้สร้างอยู่ยังไม่เสร็จจ้ารอก่อนและสำหรับที่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดจะเรียกว่าเพิ่งเปิดก็ไม่ได้หรอกก็สักพักนึงแล้วแหละแต่ว่ามันคือที่สุดท้ายที่เขาเปิดก็คือที่เซี่ยงไฮ้นั่นเองเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สำหรับที่นี่นะคะจุดเด่นก็คือความอลังการความทันสมัยความตระการตาแสงสีเสียงเทคโนโลยีคือจัดเต็มและสำหรับที่นี่นะคะใหญ่เป็นอันดับสองของโลกถ้านึกง่ายๆนะคะก็คือที่นี่เนี่ยใหญ่กว่าฮ่องกง disneyland ถึงสามเท่าด้วยกันข้างในเนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็นหกโซนด้วยกันและสำหรับคนที่ชอบมิกกี้เมาส์มากๆนะคะก็อาจจะชื่นชอบที่นี่เพราะว่ามีโซนที่ชื่อว่ามิกกี้อเวนิวโดยเฉพาะเลยเข้าไปหามิกกี้ถ่ายรูปไปทักทายกับมาสคอตน่ารักนอกจากนี้ถ้าเราเก็บครบหมดทั้งหกแห่งทั่วโลกแล้วอย่าไปแค่เล่นจ้าเพราะว่า disneyland แต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมี theme park มีรีสอร์ทด้วยอยากจะให้เข้าไปพักที่รีสอร์ทเพราะว่าเราจะได้สิทธิพิเศษเหนือคนอื่นเยอะมากอย่างเช่นได้เข้าสวนสนุกก่อนใครหรือว่าอาจจะมีของที่แบบเป็น gift ให้เราวางไว้บนเตียงบนห้องนอนเก๋ไก่ไม่ซ้ำใครต้องไปเก็บด้วยนะแต่อยากจะบอกว่าราคาที่เราอ้างอิงมาเมื่อช่วงต้นนะคะก็คือราคาที่อ้างอิงตาม rate เงินณปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นถ้าเงินบาทแข็งตัวอ่อนตัวมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเตรียมเก็บเงินกันได้เลยจ้ะสำหรับใครที่ไปมาแล้วชื่นชอบที่ไหนมากที่สุดนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะแนะนำหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ยังเก็บไม่ครบเลยอยากจะลองเก็บให้ครบเผื่อจะได้เลือกไงว่า checklist อันนี้ไปแล้วไปมาหรือยังมาช่วยกันนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ทุกคนคะที่เฟรมใส่อยู่นี่คือตัวอะไรให้ทาย ถ้าทายถูกเก่ง <laughs> ไม่มีอะไรให้